รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมได้ฟังสาระดีๆจากหมอทุเรียนกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ ไปรับฟังธรรมะและข้อคิดดีๆจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรอิสริยะอภิชัย มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ขณะนี้นะคะ เรอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ
จ้าเจริญพรจ้ะ
กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าสวัสดี
หลวงตาคะมีคำถามค่ะ เวลาเราทำบุญไม่ว่าเราจะทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเราไม่กรวดน้ำอะค่ะ
เจริญพร
เราได้บุญไหมคะหลวงตา
เอ่อกรวดน้ำเนี่ยจะกรวดหรือไม่กรวด ก็เราก็ได้บุญเพราะบุญที่เราทำเนี่ยมันเป็น กุศลจิตกรวดน้ำไม่กรวดน้ำก็บุญกุศลนั้นได้อยู่อยู่แล้ว แล้วก็ กรวดเนี่ยเราก็เป็นการแผ่บุญกุศลที่เราทำแล้วเนี่ย ไปให้กับ เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือเพื่อน ร่วมโลกเดียวกันให้ได้ อนุโมทนาแล้วก็ได้รับบุญกุศลจากเราที่เราได้กระทำนี้และบุญกุศลที่เราทำเนี่ย ก็ให้ไปแล้วไม่ได้สูญสลายหายไปไหน กลับทวีมากขึ้นเหมือนกับเราจุดเทียนขึ้นไว้เล่มหนึ่งแล้วก็จุดให้เขาจุดต่อต่อต่อไปนั่น ก็จะเป็นบุญเสริมเพิ่มเติมขึ้นอีกแล้วก็เป็นการแสดงถึงว่าเราเป็นผู้ที่มีจิตเอื้ออารีแบ่งปัน บุญกุศลให้กับผู้ที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายแม้แต่ศัตรูเราก็ แผ่ให้ได้แม้แต่ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ ด้วยอธิษฐานจิตขอบุญกุศลนี้จงส่งผลถึงท่านผู้นั้นทั้งหมดนี้อย่างคุณแม่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว ใส่บาตรก็ขอบุญกุศลนี้จงส่งผลถึงคุณแม่ผู้ล่วงลับดับชีพไปแล้วแม้แต่พระจะไม่อนุโมทนาไม่ยถาสัพพีแต่กุศลจิตเราเกิด เรา อธิษฐานแผ่นึกถึงคุณแม่บุญกุศลจงส่งผลส่งผลถึงคุณแม่ก็ได้ผลเช่นกันเจริญพร
อืมค่ะหลวงตาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเองเราเอ่อซื้อของแล้วให้พี่สาวหรือให้พี่ชายหรือว่าให้เพื่อนๆไปทำบุญแทนนี่แหละคะหลวงตาได้ไหมคะ
ก็ได้แต่ว่าอาจจะก็อยู่ที่ที่กุศลจิตอาจจะให้พี่สาวน้องสาวหรือญาติสนิทมิตรสหายทำแทนก็ได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับเราทำเองกับมือคือเหมือนกับเรา ทานอาหาร บอกเอาช่วยช่วยทานอาหารผ่าน ให้ฉันหน่อยนึงอะไรนะมันก็ มันมันได้ความสุขใจแต่ว่ามันไม่อิ่ม ไม่ไม่เหมือนกันเจริญพรแต่ว่า ถ้าเราไม่ว่างไม่ว่างก็เอา ช่วยทำให้หน่อยก็ได้คิดจะทำเนี่ยกุศลจิตเกิดแล้วเจริญพร
หลวงตาคะเอ่อมีเพื่อนเรนะคะทำบุญถวายสังฆทานแบบว่าส่งไปรษณีย์ค่ะหลวงตาอันนี้ อย่างที่หลวงตาบอกจิตเราเป็นกุศลเราก็ได้บุญเช่นกันใช่ไหมคะ
ก็ก็ได้คือกุศลจิต
ปัจจุบันจะปัจจุบันนี้
กุศลจิตเกิดตั้งแต่คิดที่จะทำแล้วนะขณะทำทำแล้วระลึกนึกได้นั่นบุญกุศลเกิดนะแม้แต่ทำทางไปรษณีย์เหมือนกับเดี๋ยวนี้โยม ได้รับชมรับฟังทางสื่อสารมวลชนทางไทยทีวีสีช่องห้า ไม่ยังไม่เคยเคยพบพบเจอตัวกับหลวงตาแต่ว่ามีกุศลศรัทธาโทรศัพท์มาหลวงตาเออเห็นกำลังสร้างอุโบสถอยู่ขณะนี้ผมมีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญด้วยอยากจะสร้างอุโบสถด้วยแล้วก็ ขอเลขบัญชีโอนเงินเข้ามาทำบุญนั่นโยมกุศลจิตเกิด เกิดแล้วเป็นบุญเป็นกุศลแล้วแล้วหลวงตาก็โยมทำบุญก็ขออนุโมทนาขอให้โยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งกว่าเจ้าสัวซีพีหลวงตาจะอธิษฐานเพราะทุกคนมีโอกาสรวยมากเท่าไหร่ก็ได้เจริญพร
ก็มาที่วัดหัวกระบือนะคะนอกจากจะมากราบไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์แล้วนะคะก็ยังได้ทำทานด้วยนะคะให้อาหาร โคกระบือแล้วก็อุทยานวังมัจฉาด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
อาหารปลาด้วยอาหารโคกระบือให้อาหารปลา
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเนี่ยเขาก็จะเพลิดเพลิน กับการที่มาไถ่ชีวิตโคกระบือให้อาหารปลาแล้วก็เลี้ยงหญ้าโคกระบือแล้วก็เขาจะจะที่นี่ก็จะมีสินค้า พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ
ค่ะ
ที่พ่อค้าแม่ค้าปลูกไว้ที่เคหสถานบ้านเรือนแล้วก็เหลือเหลือเหลือใช้ในครอบครัวก็เอามาซื้อขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน
หลวงตาคะแล้วก็ทราบว่าที่วัดหัวกระบือเนี่ยก็มีการปลูกผัก ใช่ไหมคะหลวงตาที่รอบอุทยานวังมัจฉาอันนี้คือเป็นการปลูกแบบ เกษตรพอเพียงหรือว่ายังไงคะหลวงตา
ก็ปลูกแบบเกษตรพอเพียงหรือฝึกวิชาการทำการเกษตรพระที่บวชมาแล้วเนี่ยที่วัดหัวกระบือนี่บวชมาแล้วหลวงตาจะบอกว่าเราบวชมาแล้วใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่วัดวาอาวาสกับศาสนาทำไว้นั่นเป็นกำไรชีวิตและพระที่นี่ทุกรูปหลายๆรูปแต่เมื่อศึกษาลาเพศไปแล้วเนี่ยได้วิชาชีพติดตัวกลับไปหรือแม้แต่อยู่ก็เป็นกำลังของวัดเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะนอกจากที่หลวงตาทำศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ทราบว่าหลวงตายังมีที่จังหวัดลพบุรีด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพร
ที่นั่นใหญ่กว่าที่นี่ใช่ไหม
อ๋อที่นั่นก็ก็นับว่าใหญ่พอสมควรเพราะสามร้อยกว่าไร่ แล้วก็ที่นั่นก็จะปลูก เป็นเป็นพืชสมุนไพรด้วยเพราะว่าที่เนี้ย หลวงตามีโครงการเพราะว่าเรามีนวดแผนโบราณผลิตยาด้วยอะไรด้วย
ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่จังหวัดลพบุรีอะค่ะอยู่ช่วงไหนคะหลวงตา
อยู่ช่วงลพบุรีใกล้ๆทางเข้าตรงนั้น ถนนมิตรภาพแล้วก็เลยไปหน่อยหนึ่งก็จะถึงสระโบสถ์สระโบสถ์ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณสักสิบนาทีก็จะถึงอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเป็นจุดชมวิวด้วย เป็นจุดชมวิวมีทะเลหมอกเราไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศต้องไปเสียอะไรอะไรก็ดุลดุลการค้าทาง เศรษฐกิจท่องเที่ยวเราได้ดุลการค้าจากต่างประเทศเข้ามาด้วยเจริญพร
แล้วก็ทางที่ลพบุรีก็สามารถไปปฏิบัติธรรมได้
ไปปฏิบัติธรรมได้ไป ทดลองร่วมปลูกการเกษตรด้วยอะไรก็ได้เจริญพร
ค่ะไปเรียนรู้การหมักหมักปุ๋ยได้ไหมคะหลวงตา
ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเพราะว่าขณะนี้ก็มีพระเข้าไปอยู่แล้วก็โยมก็ไปอยู่ไปช่วยกันส่วนหนึ่งเจริญพรแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ขุดสระน้ำและบริเวณด้านล่าง ก็ซื้อที่ขยายเพิ่มไปอีกส่วนหนึ่งเจริญพร
หลวงตาคะก่อนที่จะบันทึกเทปเนี่ยค่ะหนูได้เดินรอบๆวัดเนี่ยค่ะ ก็มีคนมาตลอดเลยนะคะมาไหว้มากราบหลวงพ่อโตตลอดเลยแล้วที่วัดหัวกระบือเนี่ยมาตรการในเรื่องโควิดเป็นยังไงบ้างคะหลวงตา
เจริญพรที่นี่โยมญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่เนี่ยนะวัดหัวกระบือโยมมาแล้วไม่ต้องกลัวโควิดว่าจะมีพิษร้ายทำลายโยมเพราะที่นี่มีอะไรเออเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานเขตและก็หน่วยงานของนักการเมือง ก็จะมาช่วยฉีดยาฆ่าเชื้อให้เป็นประจำและก็ยังมีจุดด้านหน้าอุโบสถมีเช็คอุณหภูมิมีแมส ถ้าไม่มีมีแมสมาก็ให้สวมแมสด้วยหรือว่ามีอะไร เจลแอลกอฮอล์คือที่นี่เรา เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยและโยมก็มากันตลอดถ้าวันอาทิตย์นี่โยมจะเข้าอุโบสถนี่โยมต้องยืนรอเข้าเขาเรียกเข้าคิวเข้าแถวแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะมีมาเรื่อยๆมีพวงมาลัยไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อโตในอุโบสถ เอาเครื่องดอกไม้พวกนี้ไปถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าอุโบสถ คือโยมมากราบขอโชคขอลาภหลวงพ่อโตก็ได้โชคได้ลาภ มาขอให้โรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไปหาย
หลวงตาคะเอ่อเลยได้ฟังข่าวนะคะช่วงนี้ก็โควิดเอ่อก็เพิ่มขึ้นนะคะหลวงตา
เจริญพร
อยากให้หลวงตาแนะนำวิธีการดำรงชีวิตนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะเตือนเตือนสติแล้วก็แนะนำการดำรงชีวิตในยุคโควิดเนี้ยค่ะหลวงตา
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนโควิดเนี่ยก็เหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บ เล็กๆน้อยๆชนิดหนึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆโรคไข้หวัดใหญ่อะไรนั้นก็ได้หลวงตาว่าอย่างนั้นนะ คือแต่ให้เราเราก็อย่าประมาทแต่ว่าพยายาม ทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นะออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ อ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะมีอะไร ที่ตามสถานที่ต่างๆไม่ไปเขาเรียกอะไรนะ มียิมนะมีออกกำลังกายแม้แต่พระก็ทำได้โยมยืดแขนยืดเท้าแล้วก็ก้มยืดแขว่งเท้าแขว่งมืออะไรได้ แล้วก็หายใจลึกๆยาวๆ และโดยเฉพาะการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ทำให้สุขภาพปอดแข็งแรง แล้วก็จิตเราก็มั่นคงถ้าเราโมแต่เกรงกลัวอยู่จิตตระหนกตกตื่นอยู่ตลอดตระหนกตกใจตลอด โรคภัยไข้เจ็บอาจจะมาเข้าทำร้ายทำลายหรือว่าเข้ามาสิงสถิตได้เพราะเรา อย่าตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปแต่ก็ต้องไม่ประมาทไม่ขาดสติแม้แต่ติดแล้วก็ยังสามารถจะขจัดปัดเป่าให้เขาสูญสลายหายได้เจริญพร
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เรก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้ในเรื่องของการทำบุญว่าต้องกรวดน้ำหรือไม่กรวดน้ำหรือว่าการถวายสังฆทานนะคะสามารถทำโดยการ ออนไลน์ก็ได้นะคะส่งไปรษณีย์ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างนะคะในยุคโควิดนี้นะคะช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะหลวงตาคะอยากให้หลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ค่ะหลวงตาคะ
ออนไลน์ก็ได้ ส่งไป เจริญพรเมื่อสักครู่วิทย์ไทยแลนด์บอกว่าออนไลน์อะไร เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโยมบอกว่าเนี่ยดูรายการหลวงตาแล้วศรัทธาเห็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ เป็นคนดังมาก <laughs> เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ได้รับชมรับฟังแล้วเกิดศรัทธาก็โทรศัพท์มาถาม หลวงตาบางคนบางท่านยังไม่เคยมาบางท่านก็เคยมาแล้ว ขอร่วมทำบุญสร้างอุโบสถเนี่ยทั้งสร้างอุโบสถทั้งไถ่โคกระบือแล้วก็ ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงก็มีเป็นประจำทุกๆวันที่รายการทีวีออกส่วนมากก็จะเป็นโยมผู้สูงอายุนะบางคนเนี่ยบอกว่าฉันแก่เฒ่าแล้วเดินทางมาไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดส่วนมากจะโยมที่ต่างจังหวัดมาไม่สะดวกก็ขอเลขบัญชีโอนเงินเข้ามาทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือบ้างมาร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาซึ่งขณะนี้กำลังติดบัวหัวเสากระบัวฐานเสานะฮะญาติโยมคงจะเห็นในจอทีวีแล้วนะเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะเด่นเป็นสง่าสวยงามนะก็เชื้อเชิญเจริญพรมีโอกาสรับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแล้วก็ปักหมุดมาโยมถามอยู่เป็นประจำปักหมุดมา วัดหัวกระบือหลวงพ่อโตแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครท้ายที่สุดรายการนี้เวลาคิดว่าพอสมควรแล้ว หลวงตาพร้อมมิตรไทยแลนด์เวิลด์ช่างกล้องช่างภาพขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอจงแผ่บารมีปกป้อง ขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญมีบุญเป็นต้นทุนเป็นกำไรตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
สาระต่างๆที่ได้มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้บ้างนะคะ ติดตามรับชมรายการเส้นทางเศรษฐีกันได้ใหม่นะคะ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ชมช่อง ห้า อย่าลืมกดหมายเลข ห้า นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี
บุญเหลือล้นกุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต
้
นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเราลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัว กระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อ ก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทน